สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่สถานการณ์คนมีคู่นะคะ เดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มังกรแม่ธาตุดินค่ะ สิบเอ็ด ใบค่ะ ภาพรวมนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะ การเริ่มต้นค่ะ มีโอกาสมี ลาภผลลุกๆเข้ามานะคะ ในแต่ละวันนี้ได้ลุ้นค่ะ ถ้าเป็นในหน้าติดต่อเจรจาการค้า มีผลตอบแทนค่ะ มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้นะคะ กับการเริ่มต้น ได้ลาภพอเล็กๆผสมน้อยค่ะ การเงินกำลังจะหมุนมาค่ะ ถ้ามี อยู่กับ การติดต่อค้าขายมานะก็ประคับประคองหมุนไปจากหุ้นส่วนนะคะ การเงิน ชาวมังกรเกี่ยวข้องการเงิน การเงินจะมั่นคงนะคะ โดยการติดต่อค้าขาย ถ้าเป็นเรื่องราวการเงินกำลังจะหมุนมาก็เงินทางไกลค่ะ กับหุ้นส่วน ร่วม การค้า การงานอาชีพค่ะ มีลาภผลเข้ามาเป็นการตอบแทน เงินทางไกลค่ะ อ่าไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ ภายใต้ฟ้าเบื้องบนพรหมลิขิตจัดให้จัดให้นะคะ ลาภค่ะลาภฟลุกๆค่ะ ความดีที่ทำไว้ค่ะ ได้ดีแน่นอนค่ะ ลาภ จากทางไกล จากการแข่งขัน เหน็ดหนักเหนื่อยมา หมุนลุ้นการเงินนะคะ การงานอาชีพการเงิน จากทางไกลรุ่งเรืองค่ะ ได้รับการสนับสนุน จากผลคุณงามความดีทำไว้ สิ้นสุดการรอคอยนะคะ จะได้ลาภจากการลงทุน มีการผันผวนเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ก็นำมาให้ได้พบกับ ความสำเร็จนะคะ จากหุ้นส่วนนะสนับสนุนส่งเสริมค่ะ ดวงตาเห็นธรรมนะคะ ก็คือความจริงปรากฏปลูกเพาะเมล็ดพืชพันธุ์อะไรไว้ทำ ทำไว้ได้ดีก็ จะได้นะการเงินค่ะที่รอคอยค่ะ นะรออีกนิดหนึ่งนะคะ ข่าวทางไกลค่ะ รีบร้อนใจร้อนไม่ได้นะพื้นดวงแล้วเป็นคนที่ต้อง รอคอยค่ะอดทนได้รอคอยได้เสียสละได้อดทนถึงที่ได้ดีแน่นอนนะ คนมีคู่ นะคู่นี้ ลาภจากทางไกลค่ะห่างไกล คู่ คู่อดีตชาตินะคะ เคย ร่วม หาผลร่วมกันมาก่อน ถ้าไม่ถึงไปไกลนิดก็คือเคยร่วมการงาน งานบุญงานกุศลค่ะ อดีตค่ะ อดีตค่ะได้เรียนรู้กับการเดินทางชีวิตนะคะชีพจรลงเท้าไปหลายถิ่นที่เลยค่ะได้พบกับคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ มังกรก็ปรับตัวเข้าหา แม้จะแตกต่างกันทางพื้นเพเชื้อชาติศาสนา Generation Gap นะคะมังกรสามารถเข้ากับ คนแตกต่างกันทาง พื้นที่นะทางไกลค่ะปรับตัวได้ก็ได้ เป็นมิตรภาพทางไกลค่ะ ได้ทำการค้าร่วมกันนะเจรจากลมเกลียวปรองดองค่ะ ฤดูกาลเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะฤดูฝนฤดูหนาวเปลี่ยนไปตามฤดูกาลค่ะ มีเหตุการณ์ให้แยกย้ายห่างกันไปไกลนะเพื่อ รับผิดชอบหน้าที่ค่ะอดีตนะ เช่งค่ะฤดูกาลเปลี่ยนไปค่ะ ทำให้ได้ พบกันแล้วก็ต้องไปรับผิดชอบหน้าที่ของตนเอง ปัจจุบันค่ะ อืมนะ ช่วยจะทีดีเจ็ดหนปัจจุบันก็ได้ทำการงานสื่อวิทยุโทรทัศน์นะงานอยู่เบื้องหลังงานนี้ได้สิ่งแลกเปลี่ยนมาหมุนเวียนเอาการเงินจากต่างชาติต่างแดนออนไลน์นะคะ ปัจจุบันนี้ก็ เป็นความรักทางไกล รักนี้ ก็เป็นความรัก ที่ไม่เปิดเผยได้รักไกลนะห่างไกลกันค่ะ ความขยันหมั่นเพียรนะในเรื่องผลตอบแทนการเงิน งานทางไกลงานออนไลน์ตอบแทนดีมากค่ะ เป็นการเงินที่ นำพาให้ได้พบกับความสำเร็จกับตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะ อนาคตฝันเป็นจริงค่ะ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนงานในฝันเลยค่ะ ขยันหารักได้ทำงานที่รักแต่ถ้าจะขยันหารักทางไกลมันเป็นเพียงภาพฝันนะคะ รักทางไกล รักที่ขยันเท่าไรก็เป็นเพียง สายลมเย็นพัดผ่านมาแล้วก็ผ่านไปค่ะอนาคต ไม่ไกลไม่ไกลค่ะแต่ที่เป็นจริงนี่ก็คือในเรื่องราวความขยันได้ทำการงานที่คิดฝันเอาไว้มีไอเดีย สร้างสรรค์งานทางไกลเปิดใจ รับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ มีความฝันอีกมากมายในอนาคตที่จะลงมือทำให้เป็นจริงค่ะแต่อย่างน้อยนี่ก็ได้เริ่มต้นมีการเงินลาภผลจากการงานทางไกลการค้านะคะ คนมีคู่ค่ะ ตัวตนของตนเองค่ะ พบแล้วก็จาก สิ้นสุดการรอคอยนะ ไม่ว่าจากเป็นหรือจากตายนะคะ ดวงของคน ได้พบกับคนต่างถิ่นนะคะ มรณะมรดกสืบทอดมาได้พบ คนทางไกลนะคนนี้เขาก็เป็นดวงพ่อไม้แม่ไม้คนต่างถิ่นต่างประเทศหรือเป็นข้าราชการนะเป็นคนที่ผ่านความรักผิดหวังมานะคะ นะตัวตนของตนเอง ก็เหมาะกับคนที่ ไปพบกับคนที่ผ่านประสบการณ์ความรักมาก่อนค่ะ นะดวงได้จะจะได้พบกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างประเทศนะ การเวลามาบอกให้รู้นะคะ ได้พบกับคนต่างถิ่นค่ะ เขานี้ก็ มีเกณฑ์ เป็นคนเก่าคนแก่ ของเก่าของชาวมังกรค่ะ มังกรแวดล้อมด้วยแวดล้อมด้วยการเงินค่ะ การเงินมั่งคั่งมั่นคงเป็นเศรษฐีค่ะเศรษฐีนี่ก็เสียสละนะคะเป็นเศรษฐีใจดีใจบุญชอบทำบุญสุนทานค่ะ การเงินมั่นคงนะคะนำมาต่อยอดมีเกณฑ์โยกย้ายสถานที่หลักแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ เตรียมพร้อมกับการโยกย้ายค่ะ ความหวังและความคาดหวังนะคะ ถ้าไม่หวังก็ไม่ผิดหวังนะคะ ถ้าไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังอันนี้ลงตัวแล้วกับการเงิน และความคุ้นเคย กับญาติมิตรพี่น้องคุ้นเคยกันนะคุ้นเคยกับสิ่งเก่าๆการหวนกลับมาคืนในกันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนเก่านะคะเพื่อนเก่าที่คุ้นเคย อันนี้ก็ แวดล้อมด้วย ชีวิตที่ลงตัวกับสิ่งที่ทำด้วยรักนะรักเพื่อนเก่า รักการงานการสังคมแวดล้อมกับการเงินที่มีใช้จ่ายมั่นคงค่ะ มีความหวัง และมีกำลังใจ ที่ได้ พบกับ เพื่อนสนิทนะคุ้นเคยกัน ลงตัว นะกับคนที่ใช่นะคนมีคู่ การหวนกลับมาจะเจอกัน ก็ นะสอดส่องกัน ทางไกลค่ะนะรักทางไกลรักออนไลน์นะคะ เคยเจอกันมาก่อนนะเคยร่วมการงานกัน มีเหตุการณ์ให้ แยกย้ายกันไปค่ะ บทสรุปแล้วผลลัพธ์นะคะของคนมีคู่ The World ค่ะ ตัวตนของชาวมังกรนะคะสติปัญญาดีความรู้มันสมองดีนะคะผ่านการศึกษาต่างชาติต่างแดนจบปริญญา นะคะก็ มีการเงินมั่นคง ตนเองก็มีประสบการณ์ความมั่นคงเข้มแข็งนี้ต่อยอดไปกับการเงินรายได้การค้าขายทางไกลพบเนื้อคู่นะ พบกับคนที่ เป็นชาวต่างชาติต่างแดนนะเนื้อคู่ที่ผูกพันกันเป็นเหมือนครอบครัวนะก็ห่างไกลก็ยังเป็นเพื่อนที่ใกล้ชิดกันเหมือนญาตินะคะ ความผันผวนเปลี่ยนแปลงไปนี้ทางไกลค่ะคนมีคู่ก็ ติดต่อกันทางไกล เหมือนเพื่อนเคยรู้จักกัน นะได้สร้างโลก ใบใหม่ นะคนมีคู่ มีโอกาสได้ติดต่อกันนะคะ ภาพฝันจะเป็นจริงก็ต้องลงมือทำค่ะแต่ถ้าไม่ลงมือทำคนมีคู่นี้ก็มุ่งไปที่ การจบสิ้น กันไปแล้วแยกย้ายมุ่งไปที่การงานการสังคมนะนี่มีกิน มีบ้านนะคะยกย้ายไปสู่สถานที่มีเทวดานางฟ้า พอใจและพอเพียง นะ มี ครอบครัวใหญ่ค่ะ มีหุ้นส่วน ผูกพันกันค่ะ การเงินนี้ มีโอกาสได้การเงินก้อนโต จากการติดต่อกับเพศตรงข้ามทางไกลค่ะ โอกาสมั่นคงการเงินรายได้ เพื่อซื้อหลักทรัพย์บ้านที่ดินเตรียมยกย้ายค่ะ ได้รับการสนับสนุน คุ้มครองค่ะแคล้วคลาดรอดปลอดภัยค่ะ อันนี้คนมีคู่ค่ะ เดือนกรกฎาคม มีเงินก้อนโตค่ะดาวเสาร์โดเรลนะไปอยู่ในเรือน การเงินนะคะ ตัวตนของชาว มังกร มีเกณฑ์มีหลักทรัพย์ ซื้อบ้านซื้อสังหา เพื่อนทางไกลนั้น ก็ เป็นเนื้อคู่ ผู้มี ฐานะตำแหน่ง มีชื่อเสียงนะคะ เพศเซน อยู่กับปัจจุบันทำให้ดีที่สุดนะคะปัจจุบันก็คือ เนี่ย การงาน งานทางไกลงานออนไลน์ ติดต่อเชื่อมโยงเครือข่ายถึงกันได้นะคะรักทางไกลค่ะ มิตรภาพของเพื่อนค่ะ เพื่อนร่วมการงานกันมาก่อน compassion เมตตาสงสารตนเองก่อนความเมตตานั้นก็เอ่อล้นออกไปให้กับคนอื่น เป็นคนมีจิตใจกว้างขวาง ดุจดังแม่น้ำ inspiration ค่ะคนเฉลียวฉลาดสติปัญญาดีหาการเงิน ด้วยความรู้ความสามารถ มีแรงบันดาลใจเหมือนนกน้อยอิสระโบยบินออกสู่โลกกว้าง